سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله ชีวิตดุนยาไม่ช้าก็ต้องลาจาก จำใจต้องพรากในวันที่ต้องจากไป ทิ้งโลกดุนยา เดินทางสู่โลกต่อไป ลูกหลานมากมาย ปล่อยทิ้งไว้ให้อยู่ข้างหลัง สำนึกกันเถิดโลกนี้แค่เพียงทางผ่าน คงอีกไม่นาน ถึงวันที่ต้องดับสูญ ตะวันเดือนดับ ฟากฟ้าลาแลกเป็นจุน ดุนยาวาวุ่น ย้ำเตือนไว้จงได้ยำเกรง อีมานอามาน รีบเร่งมาทำความดี วันที่บัญชี ถูกนำมาเพื่อยืนยัน หนึ่งมีความสุข ได้เห็นความดีเร็วพลัน หนึ่งนั้นหวาดหวั่น ถูกลงทัณฑ์ในอเวจี สำนึกกันเถิด โลกนี้แค่เพียงทางผ่าน คงอีกไม่นาน ถึงวันที่ต้องดับสูญ ตะวันเดือนดับ ฟากฟ้าลาแลกเป็นจุน ดุนยาวาวุ่น ย้ำเตือนไว้จงได้ยำเกรง อีมานอามาน รีบเร่งมาทำความดี วันที่บัญชี ถูกนำมาเพื่อยืนยัน หนึ่งมีความสุข ได้เห็นความดีเร็วพลัน หนึ่งนั้นหวาดหวั่น ถูกลงทัณฑ์ในอเวจี หนึ่งมีความสุข ได้เข้าสวรรค์พ้นภัย หนึ่งนั้นพลาดไป สู่กองไฟในอเวจี